สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับรินเดเระจังนะคะ ตอนนี้เราอยู่ในเกม Demon's Secret Treasure สมบัติลับราชาปีศาจก็เป็นเกมมือถือแนว MMORPG ที่มีความแฟนตาซีผสมผสานกับกลิ่นอายของโลกแห่งจอมยุทธสายจอมยุทธต้องมาแล้วเฮ้ย <laughs> แถมยังมีเนื้อเรื่องสุดตื่นเต้นน่าติดตามด้วยนะคะ แล้วก็เป็นพากย์ไทยทั้งหมดเลย พูดแล้วเข้าไปเล่นกันเลยดีกว่านะคะปึ๊บ ว่าไงน้องสาว <laughs> ท่านพี่ ตอนนี้เขาจะให้เราเลือกตัวละครนะคะ โอเคก็จะมีทั้งหมด4ตัวละครนะคะ นามของข้าคือไร้งาม มือสังหารหนุ่มรูปงามที่มาพร้อมท่วงท่าอันแสนจะปราณีต และอาวุธหลักของเขาคือกระบี่ที่ใช้โจมตีศัตรูด้วยความเร็ว โอ้โห ท่านพี่ ตัวละครต่อไปนะคะ
สวรรค์เมตตาหลั่งวารี นภาหลังฝนย่อมแจ่มใส
ว้าวสวยจังเลยข้าคือซูหวาจอมเวทสาวที่มากับรูปร่างโดดเด่นเป็นที่สะดุดตา และความสามารถในการควบคุมเวทน้ำและเวทไฟ โอ้โห เธอเป็นสายเวทนะคะ
จะให้หมอเทวดาอย่างข้าตรวจก็ต้องจ่ายพันตำลึงทองค่ายาแยกต่างหากไม่ช่วยคนเป็นไม่รักษาคนตาย
และคนต่อไปนะคะ หมอ ช่วยคนเป็นแล้วก็รักษาคนตายฮะอ้ำข้าคือเสี่ยหยา เด็กสาวตัวน้อยที่มาพร้อมกับความสดใส และมาพร้อมกับพัดคู่ใจ และพลังการรักษา ฉันพร้อมจะช่วยทุกคนที่ต้องการ ต่อไปนะคะ ตัวละครคนสุดท้ายโอ้โห
เจ้าถามข้าเรื่องการตกตำลึงเหรอ
อย่างกับวายร้ายเลยอะข้าคือชื่อหยาง
เซียนผู้ให้
ชายหนุ่มสุดมุทะลุทำได้ทุกอย่างเพื่อปกป้องเพื่อนร่วมทีม เขาพร้อมที่จะใช้หอกคู่ใจฟาดฟันศัตรูที่เข้ามาตรงหน้า เล่นตัวไหนดีคะ
สวรรค์เมตตาหลั่งวารี
โอ้ยจอมเวทก็อยากเล่นน่ะ
นภาหลังฝนย่อมแจ่มใส
จะให้หมอเทวดาอย่างข้าตรวจก็ต้องจ่ายพันตำลึงทองค่ายาแยกต่างหาก
หมอก็อยากเล่น ขอคิดกันนะคะ
สวรรค์เมตตาหลั่งวารี
อุ้ยเล่นทั้งสองตัวเลยได้ไหมเนี่ย
นภาหลังฝนย่อมแจ่มใส
<laughs> พี่สาวเขาสวยอะคือเราก็เหมาะกับพี่สาวอะเนาะ <laughs> แต่ว่า
จะให้หมอเทวดาอย่างข้าตรวจก็ต้อง
อยากเล่นหมออะ เราเลือกคุณหมอนะคะ หลังจากที่เราเลือกตัวละครแล้วนะคะ เราก็สามารถเข้ามาแต่งตัวละครได้อีกด้วยค่ะ เหมือนเดอะซิมเลย ก็เป็นฟังก์ชันที่พี่รินชอบมากๆเลยนะคะ เพราะว่าเราก็เป็นสายแต่งตัว <laughs> สำหรับทรงผมนะคะ อันนี้เป็น ทรงผมแล้วก็โครงหน้าเริ่มต้น ชุดเริ่มต้นค่ะ ก็จะมี3สี เราสามารถปรับใบหน้านะคะ ได้ทุกส่วนเลยค่ะ โอเค อันนี้เป็นขนาดหน้าโดยรวมนะคะ อยากให้แบบ หัวเล็กหัวใหญ่นี่ หรือจะปรับแยกเป็นใบหน้าส่วนบน ทางขวาเขาก็จะมีบอกนะคะว่า ตรงนี้คืออะไร เดี๋ยวนะ รูปหน้า แต่ขอปรับแก้มดีกว่า <laughs> อยากมีแก้ม เอ๊ะ อันนี้ก็ นี่ โอ้โห อันนี้โหนกแก้ม เป็นซาลาเปา <laughs> คิ้วแบบ แบบนี้ดิตาที่เราเลือกตอนนี้เป็นตาแบบดูดุดุเย็นชาใช่ไหมคะ แต่สายแบ๊วก็มีนะ นี่ใครที่ชอบสายแบ๊ว แต่พี่รินชอบตาแบบนี้นะคะ ลูกตา เอาเป็นหัวใจไหม นี่เลือกสีตาได้เลยนะคะ ชอบสีไหน ริมฝีปากนะคะ นี่เราก็ปรับความสูงความต่ำได้ แล้วก็ปรับขนาดได้นะคะ แล้วแต่เลย เอาแล้วเป็นสีชมพูนะคะเลือกเป็นอันนี้ ต่อไปใบหู แต่นะปรับใบหูได้ด้วยเหรอ เอ้ย หูใหญ่เชียว ข้านะหูเล็กนะ โอเค โอเคค่ะ เลือกหูเล็กให้ โอเค แล้วก็รูปทรงของจมูกนะคะ เลือกไฝเสน่ห์ของน้อง <laughs> ข้าชอบไฝเสน่ห์อันนี้ที่สุดเลย นี่เลือกไฝเสน่ห์นะคะ ต่อไปเสื้อผ้า เสื้อผ้าเนี่ยเราสามารถเลือกสีได้นะคะ นี่จะเลือกเป็นสีชมพูก็ได้ สีชมพูทั้งเซตเลย หรือว่าจะเลือกสีที่ตัดกันก็ได้นะคะ แต่พี่รินขอเลือกสีฟ้า นี่ อันนี้เป็นชุดแฟชั่น โหยชอบอ่ะ อันนี้ก็เป็น ชุดนี้ สีนี้ก็สวยสีฟ้า แล้วก็มีร่างวิญญาณด้วย เราต้องลองใส่อันนี้ข้างหลังนะคะ เป็น ตุ๊กตาวูดู อันนี้มันชุดกองกอยนี่นา โอเค สร้างเลยค่ะ เรียบร้อย ยืนยัน มาแล้ว เรื่องนี้เป็นเรื่องสมมุติ หากมีอะไรเหมือนกันคงจะไม่บังเอิญหรอก หึ ว้าว
มีปลาอยู่ทางเหนือ นามว่าปีศาจคุณ มีผู้ป้องกันเทพคุณ อาศัยหลักแห่งฟ้าดิน แปรเปลี่ยนหกธาตุท่องมาสู่
นั่นตัวอะไรน่ะ
ดินแดนไร้ขอบเขตนี้
นั่นคือนกตัวแทนของท่านอาจารย์ รีบไปคารวะกัน
รินจะได้มาแล้ว ว้าว เซาเตียน สวัสดีเจ้าค่ะ ขอคารวะท่านอาจารย์ค่ะ
ไม่ต้องมากพิธี แดนมารมายาที่ฝังอยู่พันปีกำลังจะกลับสู่โลก เจ้าสามารถผ่านกระจกพิภพเข้าไป
โอเค เราจะผ่านกระจกพิภพเข้าไปนะคะ
ครั้งนี้ ต้องมีโอกาส ไปแล้วก็จะรู้เอง
โอกาสของข้างั้นหรือ
อาจารย์จะใช้วิชากระแสจิตปกป้องเจ้าให้ปลอดภัย
อาจารย์จะใช้วิชาปกป้องเรานะคะ ด้วยกระแสจิต นั่นไง ต้องถ่ายลมปาน อ๋อ โอ้โห อลังการสุดๆ เข้ามาแล้วค่ะ
พิภพมารที่ที่มีปีศาจนับร้อยที่ถูกนักพรตผนึกไว้ เลือดเนื้อมารร้ายได้กลายเป็นสรรพสิ่งไปทั่วดินแดน ถูกปกครองไว้โดยปีศาจเพลิงยมโลก
นี่สาบานว่าเล่นเกมนะ เหมือนกับดูหนังเรื่องหนึ่งเลย
ท่านสามารถเดินไปตามแสงไฟ
พากย์ไทยฟินมากๆข้าต้องถ่ายพลังปานออกไป อึ๊บ ว้าว นั่นไงโผล่มาแล้ว ไปค่ะ เฮ้ย เดินกลางอากาศได้ด้วย
เจ้าคือใคร กล้าบุกเข้ามาในแดนมายา
ข้าคือใครนะหรอ ศิษย์เมืองเชียงหยวนขอคำชี้แนะด้วย หรือจะตอบไปว่าเจ้าพวกโง่เขลาบังอาจก่อเรื่องงั้นสินะ การตอบคำถามของเราเนี่ยก็จะส่งผลต่อลักษณะนิสัยของตัวละครด้วยนะคะ แน่นอนว่าระดับรินเดเรลแล้วเนี่ย <laughs> ฮ่าเจ้าพวกโง่เขลา
เจ้าพวกอาจก่อเรื่อง
บังอาจก่อเรื่องสินะ โอ้โห หุยโกรธแล้ว โอ้โห
ปุ่มนี้จะทำ
นี่ข้าจะสู้กับเจ้าเองฮิยาโอ้ยโอ้ย นี่ใช้ skill ดูสิ อันนี้ skill ควบคุม นี่นะ ตอนนี้เราอาจจะยังไม่เก่งนะคะ ชะ ตายไปหนึ่งตัวแล้ว นี่เจ้าต้องด้วย นี่อีกคน โอ้โห เราเลือดไม่ลดเลย แสดงว่าผู้คุมกันเนี่ย
แต่ที่ปุ่มหลบหลีกเพื่อทำการหลบหลีก
อ่อนมากเลย หลีกเลี่ยงพื้นที่เขาจะใช้พลัง เป็นยังไง นี่ข้าไม่ยืนตรงหน้าหรอกนะ เย้ ชนะแล้ว เป็นไงล่ะ บอกแล้วว่าอย่ามาหือกับข้า <laughs> เราก็ต้องเหมือนแบบเปิดแบบไปเรื่อยๆอะไรอย่างนี้ นั่นไง ว้าว สวยจังเลยค่ะ ซากุระ ฝึกฝนนะคะ แค่รู้สึกเหมือนว่าได้ฟื้นฟูพลังยังไงอย่างนั้น
นี่เป็นเพราะในร่างกายเจ้าว่างเปล่า
ไม่ใช่ฟื้นฟูพลังสิเพิ่มทักษะสิโอเคเพิ่มพลังของข้า
รีบซึมซับรับพลัง ฝึกฝนดวงจิต
<laughs> อ๋อ นี่คือดวงจิตที่เขาบอกนะคะ ตั้งน้ำบอลนี่มันก็จริงๆ
เป็นหนึ่ง
ตึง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  เดี๋ยวคนละเรื่องแล้ว
เจ้าทะลุขีดจำกัดของตนเองแล้ว สามารถกลับสู่ร่างเพื่อขยายขอบเขตพลัง
ได้เจ้าค่ะอ่ะ เจอกับใครน่ะ
นี่คือ เครื่องเส้นไหว้ที่เจ้ามอบให้ข้าเหรอ
โอ้โห ขี่ดาบด้วยทุกคน
ทิวทัศน์ในภาพวาดนี้ เหมือนข้าจะเคยเห็นเลย
อสูรวัวคลั่งว้ายโอ้ยใช้ skill ไปเลย โอ้โห นี่ นี่ นี่อ๋อ ทะลวงป้องกัน ตี โดนไปซะ โดนไปซะ โอ้โห ระเบิดพลัง โอ้โหสำเร็จนะคะ
ปีศาจราหูไม่พบกันนานนะ
ติดตั้ง เกราะเรียบร้อยนะคะ
สิทธิ์ข้า ถอนดาบสังหารมาร
ไปค่ะ
ปลดผนึกที่นี่
ชักกระบี่ออกมา นี่แน่ ว้าวนั่นดาบใหญ่กว่าของข้าอีกโหย lightsaber วะคะเนี่ย นี่แน่ หายไปแล้ว โอ้โห ท่านมังกร โอ้โห ดุเดือด ดุเดือดเลือดพล่าน โอ้ my god มังกรทมิฬ อสูรบุพการ โอ๊ย ตาย skill อลังการมากๆเลยนะคะ แต่ไม่เป็นไรเพื่อนร่วมทีมเราไม่ตาย เพราะว่าเรามีวิชาที่คอย support เขาอยู่ โอ๊ย หลบไม่ทันอ๋อ แค่แผลเหรอ จิตสำนึกเข้าสู่ความมืด มีเสียงเสียงหนึ่งพาท่านไปยังค่ายกลด้วยความมึนงง
นี่ หลัวโห
เขาคือจอมมารอะ เอ๊ะ เราโดนปิดปาก
ถ้าเจ้าตาย
โดนรัดคอ
ข้าก็รับผลกระทบด้วย
ได้ยันอัญเชิญภูต โอเค เราจะได้มีภูตแล้ว ภูตที่ช่วยต่อสู้ของเรานะคะ ได้ตัวอะไรมา สวัสดีค่ะรับท่านหญิง ให้ข้าได้ช่วยนะคะรับโอ้ยน่ารักจังเลย เอาไปไหนละถ้าอยู่นี่ค่ะรับ <laughs> เล่นเพลินมากเลยอ่ะ แป๊บเดียวก็เลเวล 27 แล้ว แล้วเราก็ได้ชุดใหม่ด้วยค่ะ ดูสิ เป็นชุดไทย นี่มีในเซิร์ฟไทยเท่านั้นนะเนี่ยชุดเนี้ย รีบเข้ามาเล่นกันนะคะ ชุดเนี้ยเขาจะแจกจนถึงวันที่ 6 เมษายนนี้นะคะ เข้ามารับก่อนเลยนะ เพราะว่าจะได้ชุดถาวรเลย น้องมังกรน้อยนะคะ ตอนนี้น้องกลายร่างแล้วค่ะ ก็มีเรื่องราวเหตุการณ์นะคะ ต่างๆเกิดขึ้นเนาะ quest แต่ละ quest คือสนุกมากๆเลยตั้งแต่เข้ามาที่เมืองนะคะ ไปปราบผีนู่นนี่นั่นโอ้ยชอบมากเลยอ่ะ อันนี้เขาก็แจก ยันอัญเชิญด้วยนะคะ เพราะงั้นเดี๋ยวเราจะมาเปิด โอ้ my god โอ้โห ได้ระดับ rare มาด้วยนะคะ 1 2 3 4 5 โอ้ my god 5 ดาวเฮ้ย น้องพูดคนนี้น่ารักจังเลย พวกการ์ดที่พี่เรนใส่อยู่เนี่ยคือได้มาจากการที่เราต่อสู้นะคะ แล้วก็ปราบสำเร็จค่ะ แล้วเราก็จะได้การ์ดวิญญาณเขามาใส่ในตัวนะคะ เพิ่มพลังนะคะ เราได้ระดับหายาก โอเค เราจะฝังเข้าไปนะคะ โอเค ฝังไปเลย ก็เปิดสุ่มการ์ดนะคะ ได้พูดตัวนี้อะไรอะต้นตะบองเพชรเหรอ เฮ้ย ได้ผีกองกอยมาด้วย นี่ค่ะ แล้วก็ตัวผู้หญิงนะคะ เกรดคือหายาก น้องมีการพัฒนาการจากผีเสื้อนะคะ โอเค วิวัฒนาการ เราจะเปลี่ยนน้องนะคะ สับเปลี่ยนกัน แล้วก็พูดช่วยเหลือนะคะ แล้วก็เอาน้องมังกรมาใส่เนาะ เพราะว่าน้องมีเลเวลนะคะ โอเค เดี๋ยวเราเข้าไป up skill แล้วก็เลเวลก่อน อ่ะ เงื่อนไขไม่เพียงพอ เดี๋ยวนะ ใช้ up มังกรไปหมดแล้ว <laughs> แต่เราอยากได้น้อง เย่ ต้องไป ฟาร์มเก็บเวลต่อละ ตอนนี้เราเข้าร่วมสำนักได้แล้วนะคะ เราจะสร้างสำนักหรือเข้าร่วมก็ได้เนาะ เราลองยื่นคำขอเข้าไปดูเนาะ
เดี๋ยวพักกันสักครู่แล้วเราไปหาเหวินฝูกัน
โอเคค่ะ ได้รับ EXP โอ้โห 10,000 กว่าเลย เขาอยู่ที่ไหนกันคะ น่ารักจังเลย
เขาบอกว่ามีเรื่องสำคัญแล้วก็ออกไปแล้ว
เขาบอกว่ามีเรื่องสำคัญก็จะออกไปแล้ว
ขอท่านทั้งสองช่วยรับของขวัญวันเกิดที่บรรดาผู้คนในสามภพเตรียมไว้ให้ท่านนีวา
ตอนนี้เรามากับ พี่สาวนะคะท่านหญิงอีกคนนึงนะคะ ไปสนทนากับอ่าวหยาง
เทพเจ้านีวาหลอมศิลาซ่องฟ้าเป็นคุณประโยชน์ใหญ่ยิ่ง
โอ้ยหล่อ จะบอกว่าตัวละครในเกมเนี่ยคือแบบทั้งหล่อทั้งน่ารักทั้งแบบว่า
หากวังบาดาลมีรอยโหว่
เคะทั้งเมะ โอ้ยบอกเลยว่าดิ้นอะ
ได้ข่าวว่า อาหยาง
อ่าวหยางกับอ่าวเจ๋อโอเค
ถ้าออกประลองสักหน่อย
เรียบร้อย โอ้ อันนี้เราต้องสู้กับเขาเหรอ โอ้ยตายแล้วโดนแช่แข็งน่ะ โอ้ยเดี๋ยวข้าหนีก่อนแป๊บนึง อันนี้เราจะต่อสู้แบบอัตโนมัตินะคะ นี่ นี่แน่ นี่แน่ สู้กับพูดเราอยู่ โอ้โห เขามีเวทน้ำแข็ง
เจ้า
บอกเลยว่าอย่ามาดูถูกหมออย่างข้านะ
ท่านพี่ ข้าไม่ใช่เด็กแล้วนะ
ถึงเราจะเป็นสาย support แต่เราก็มีพลังโจมตีที่สูงเหมือนกัน รับกล่องของขวัญนะคะ ขอบคุณมาก <laughs> ไวมากเจ้าค่ะ
ธาตุ มองทะลุสวรรค์และโลกด้วยพระอาทิตย์และจันทราในฝ่ามือ
บอกแล้วว่าเล่นเพลินสุดๆเลย การผจญภัย
ท่านสหายน้อย
อันนี้เราเข้ามาใน dungeon แล้วนี่น่ะ ก็จะต่อสู้แบบ auto นะคะ อันนี้ก็แบบใครที่หิวก็กินข้าวไปด้วยเล่นไปด้วยได้ โดยที่ไม่ต้องบังคับเองดูสิ นี่ auto ไปเลย ชิลๆเลย ก็ถ้าเกิด แต่ถ้าเกิดว่าอยากเปลี่ยนเป็น แบบกดเองก็ได้นะคะ นี่แน่โอ้ย นี่แหละเจ้าพวกนินจา นี่ไงนี่ไง นี่บังอาจมาตีพวกของข้างั้นเหรอ เอ๊ะ อะไรเนี่ย กล่องลอยมา อ้าว พี่สาวคะ พี่สาวเตะหนูได้ยังไงอะโห สวยงดงามอะไรอย่างนี้ พี่สาวเป็นมารเหรอคะ ข้าโดนอะไรอะ
ชิ้นส่วนทวนไปเทพ เสียวเป้ย ทิ้งหอกสังหารเทพไว้ แล้วจะไว้ชีวิต
โอ้โห นั่นมันจอมมารที่เราเจอตอนแรกที่เกี่ยวกาดแล้ว
บรรพการปีศาจราหูจะยอมถูกขังง่ายๆ
จอมมารเกี่ยวกาดแล้ว เอ้ยต้องกระโดดหนี
ถ้างั้นข้าขอเสนอให้มาแลกเปลี่ยนกับข้า
โอ้ เดี๋ยวนะ
ทวนกลิดเทพที่สมบูรณ์เท่านั้นที่จะสามารถใช้ปลดผนึกได้ และข้า สามารถที่จะสร้างมันให้กับเจ้า
ไม่อาจปฏิเสธได้
เจ้าต้องช่วยข้าทำลายค่ายกลมหาดาวล้อม
เอานะ
ตกลง
ตอนนี้เรา
มีคนมาแล้ว
นี่เรารู้ตัวหรือเปล่าเนี่ย จอมมารอยู่ในร่างของข้างั้นเหรอ สลบแน่เลย อ๋อ
นี่ เจ้าทำอะไรอยู่ตรงนั้นน่ะ
ข้าไม่รู้ข้าจำไม่ได้
ทำไมข้าวของเละเทะไปหมด
เกิดเรื่องอะไรขึ้นเนี่ย ดูสิคะไม่รู้จริงด้วยเมื่อกี้เราโดนจอมมารเข้าสิงไป
เหมือนจะสะดุดล้มจนมือ ถ้วย
เรามาเรียนวิธีการทำยากันนะคะ เราจะควบคุมไฟ ไม่ควรให้ร้อนหรือเย็นเกินไป ต้องแบบกลางๆ โอ้ยยากนะเนี่ยสำเร็จ
ปรุงยาต่ออายุสำเร็จแล้ว เรารีบไปหาเหวินฝูกัน
ได้มาแล้วเรียบร้อย เกิดอะไรขึ้นแค่จะนำยาไปให้
มาเหิมเกริมได้อย่างไร
โอ้ย มาเจอศัตรูที่ยืนอยู่ตรงนี้ เราสู้ไปเลยค่ะ ความเสียหายเกินร้อย เป็นยังไงกันบ้างคะ สนุกไหมนี่เล่นแล้วสนุกมากๆเลย ก็สำหรับวันนี้นะคะ พี่ต้องขอตัวจบคลิปกันไว้เพียงเท่านี้นะคะสำหรับใครที่อยากเล่นนะคะ ก็สามารถ Download เกมได้ที่ใต้คลิปเลยนะคะ พี่รินจะแปะลิงก์ไว้เนาะก็โหลดมาเล่นกันนะคะ แล้วพบกันใหม่ใน part หน้านะคะทุกคน บ๊ายบายค่ะ